สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพะลูก วันนี้อยู่กันในรายการ Warhammer ใช้คอบ ซึ่งเราก็จะยังอยู่ในเกม Warhammer Underworld กันนะ หัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือ ความสามารถของทัพต่างๆ แต่ว่ารอบนี้เราจะมาพูดถึง Grand Alliance ซึ่งก็คือจะเป็นความสามารถทัพรวมเนาะ ซึ่งมีตั้งแต่ทัพของฝ่าย Order Chaos Death แล้วก็ Destruction เนาะเออซึ่งของ Order จะมี ทัพที่สามารถ เอามาเล่นกับความสามารถนี้ได้อยู่มีเป็น สิบ ทัพเลยอ่าแล้วก็ความสามารถของ รวมอะไรอันของ Order เนี่ยนะมันจะมีอยู่ สอง แบบก็คืออันแรกก็จะเป็น Grand Alliance Order Crusader และอีกอันนึงก็คือ Grand Alliance Order Protector อ่ะซึ่งเวลาเราเล่นไอ้ทัพพวกเนี้ยเราจะสามารถเลือกใช้ Crusader หรือว่าเลือกใช้ Protector ก็ได้อ่ะก็จะทำให้ ทัพเก่าๆของเรา <laughs> มันจะได้เออ เอามาเล่นได้แล้วก็จะได้แบบ มี ให้เลือกอ่ะมันจะได้แบบไม่เบื่อซึ่งจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่าทัพเก่าๆพวกนี้มัน พูดตามตรงเลยนะหรือว่ามันไม่ค่อยเก่งหรอก <laughs> แต่ว่ามันก็เออ เขาทำมาให้แล้วมันก็เออยังจะพอเอามาเล่นได้อ่ะพูดมาเยอะแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า Grand Alliance Order ของ Crusader อ่ะอันแรกมันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งอ่าไอเนี้ยมันจะมีลักษณะหน้าตา เหมือนกับการ์ดของเกม Warcry เนาะเออซึ่งก็คือถ้าเกิดเราเล่นทัพไหนเราก็เอาไอ้แผ่นเนี้ยมาวางปึ้งไปอ่ะเราก็จะความสามารถ ต่างๆจากในการ์ดนี้ได้ซึ่งเป็นความสามารถรวมเลยเออมันจะไม่เหมือนใน อ่า edition เก่าเนาะที่ว่า ฮีโร่แต่ละตัว unit แต่ละตัวมันก็จะมี inspire แตกต่างกันมีความสามารถแตกต่างกันอ่าแต่อันเนี้ยเป็นความสามารถรวมเลยซึ่งการ์ดตัวละครนั้นก็จะมีแค่ค่าเลือดค่าเดินค่าตีอะไรพวกเนี้ยเฉยๆซึ่งความสามารถทุกอย่างจะรวมอยู่ใน การ์ดนี้อ่ะ Crusader อันแรกเนาะ Inspire ทันทีหลัง Power Step ถ้าทีมของคุณยึดโทเค็นสมบัติในดินแดนศัตรูได้สองจุดหรือมากกว่า Inspire นักสู้พันธมิตรทุกคนนะไอ้นี้ก็คือถ้าทำตามเงื่อนไข Inspire เนี้ยได้ก็จะได้ Inspire ทุกคนเลยอ่ะก็คือไป ยึดโทเค็นสมบัติในดินแดนศัตรูสองจุดเออง่ายๆต่อไปก็จะเป็นความสามารถประจำทัพเนาะ Pioneer ทันทีหลังนักสู้พันธมิตรจบการ move ห่างจากโทเค็นสมบัติหนึ่งช่องผลักนักสู้นั้นหนึ่งช่องเข้าไปในช่องโทเค็นสมบัตินั้นนะ ดูดูแล้วมันก็น่าจะเป็นสายยึดจุดเนาะเอออันนี้ซึ่งถ้าเกิดอ่าใครดูคลิปก่อนๆมามันก็จะมีอ่า deck ยึดจุดอยู่เออองครักษ์พิทักษ์จุดของเราก็น่าจะเหมาะกับ อ่าความสามารถทำนี้เนาะต่อไปก็จะเป็นความสามารถย่อยๆนะซึ่งมันจะเป็นความสามารถที่ว่าใช้ได้ทีเดียวบ้างใช้ได้ต่อ Battle Round บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ส่วนไอ Pioneer เมื่อกี้มันจะเป็นความสามารถประจำทัพเนาะ ส่วนอันนี้เป็นความสามารถ ที่เอาไปใช้ Stalwart Defender ใช้ใน Power Step ของคุณ เลือกนักสู้พันธมิตรที่ยึดโทเค็นสมบัติอยู่ จนกว่าจะจบ turn ถัดไป นักสู้นั้นมีค่า save คือ สาม หลบ ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อ่า เนี่ย มันใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม ท่า น่าจะเหมือนกันเกือบทุก ทุกทัพเลยแหละ ที่มันจะใช้ได้ สาม ท่าเนี่ย เออ เราก็มันใช้ได้ ส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นครั้งเดียวต่อเกม เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม <laughs> มัน เออ แต่ว่าเกมนี้มันเล่นแป๊บเดียวไง เออ มันเล่นแป๊บเดียว แต่ก็นะ มันก็รู้สึกดูน้อยไปหน่อย มันจะ รู้สึกว่ามันดึงความสามารถของ แต่ละ ทัพได้ออกมาไม่เต็มที่อ่ะ เออ แต่เขาทำมาให้เล่นก็ ก็ ก็เล่นไปนะ <laughs> อ่ะ ก็คือนักสู้ที่ยึดจุดอยู่ ก็จะมีค่า save สามหลบ อ่ะ มันก็ดีขึ้นเนาะ อืม ก็เป็นสายยึดจุด ต่อไป Zealot Resolve ใช้ใน Power Step ของคุณจนกว่าจะจบ turn ถัดไป นักสู้พันธมิตรจะไม่รับผลของ Driven Back หรือผลัก ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อ่ะ ครั้งเดียวต่อเกมอีกแล้ว Driven Back ก็คือ เมื่อ โจมตีแล้วมีค่าสำเร็จไอ ไอคีอะนะ มากกว่าค่า save จะผลักศัตรูได้หนึ่งช่อง อ่ะ ก็ ก็ ก็ปกตินะไอ้นี้ หรือว่าผลักก็คือจะ ไม่รับผล ก็คือจะไม่โดนผลัก ว่าอย่างนั้น เป็นสายยึดจุดอย่างแท้ทรู <laughs> ต่อไป Reclaim Ground ใช้ใน Power Step ของคุณเลือกนักสู้พันธมิตร จนกว่าจะจบ turn ถัดไป การถอยเต๋าโจมตี melee ถือว่ามีค่า cri มากกว่าค่า save เพื่อใช้สำหรับ Driven Back และ Overrun นะ ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม ไอ้ Driven Back ก็คือเมื่อกี้ก็คือตีตีเข้ามันก็ผลักได้ใช่ไหม ส่วนไอ้ Overrun อ่ะก็คือเวลาเรา อ่า ไปตีศัตรูใช่ไหม ถ้าศัตรูตัวนั้นโดนผลัก หรือว่ามันตาย คือ ช่องที่ศัตรูมันยืนอยู่อ่ะ มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เราสามารถ Overrun คือวิ่งเข้าไปยืนยืนในจุดที่ศัตรูตัวนั้นยืนอยู่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมันก็ตามนะ ถ้าจุดตรงนั้นมันว่าง เราก็วิ่งเข้าไปอยู่ได้ เออ นั่นก็คือ Overrun อ่ะ ก็คือสั้นๆ จบไปแล้วสำหรับ Order Crusader นะ ต่อไปมาดู Order Protector กันบ้าง Inspire ทันทีหลัง Action Step ถ้านักสู้พันธมิตร เริ่ม Action Step ในดินแดนพันธมิตร และโจมตีสำเร็จ Inspire นักสู้นั้น อ่ะ อันนี้ก็ง่ายๆเลย ก็ เฝ้า เฝ้าอยู่ในฐานตัวเอง ตีเสร็จ ถ้าตีโดน ก็ Inspire ได้ เออ ก็มันเป็นชื่อตาม deck อะเนาะ เอ้ย ตาม ตาม ทัพเนาะ ก็คือ Protector Deny Trespasser นักสู้พันธมิตรจะไม่รับผลของ Flank หรือ Surround หากอยู่ในดินแดนพันธมิตร อ่า Flank ก็คือเวลาศัตรูมาตีแล้วมันมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆใช่ไหม ส่วน Surround ก็คือเวลาศัตรูมาตีเราแล้วมีเพื่อนมันอยู่ใกล้เราสองตัว อ่ะ เราก็จะไม่รับผลถ้าเกิดเราอยู่ในดินแดนตัวเองนะ ก็คือถ้าจะตีชั้นคุณก็ต้องตีด้วย ตัวเองอะนะ <laughs> ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้ก็มาดูความสามารถ แต่ละอัน Ritual Fury ทันทีหลังนักสู้พันธมิตรที่อยู่ในดินแดนพันธมิตร ทอยโจมตี melee และสามารถ reroll หนึ่งเต๋าโจมตีได้ จะสามารถ reroll หนึ่งเต๋าโจมตีได้ ความสามารถนี้ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ Battle Round อ่าอันนี้ดีขึ้นมานิดนึงก็คือใช้ได้ต่อ Battle Round อืม ก็ถ้าต่อยผิดก็ได้ reroll เต๋าโจมตีหนึ่งลูก อืม แค่นั้น <laughs> ต่อไป Active Defense ใช้ใน Power Step ของคุณเลือกนักสู้พันธมิตรที่อยู่ในดินแดนพันธมิตร ผลักนักสู้นั้นสองช่องโดยต้องไปหยุดในดินแดนพันธมิตร ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม เออ ก็ส่วนใหญ่มันจะอยู่แต่ดินแดนตัวเองหมดเลยอ่ะ เออ มันต้องไปดูเอ่อ deck ไหนสัก deck อ่ะที่มันจะอยู่ในดินแดนตัวเองอ่ะ เออ ก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ deck นี้นี่คืออยู่ในดินแดนตัวเองเลย <laughs> ถ้าไปดินแดนศัตรูปุ๊บ <laughs> ไม่เก่งอะ แต่เก่งในดินแดนตัวเอง เออ อาจจะเป็นสายเฝ้าเฝ้าบ้านเนอะสายเฝ้าบ้าน เออ ก็น่าจะเข้าท่า ต่อไป Sacred Pathway ในใช้ใน Power Step ของคุณเลือกนักสู้พันธมิตรที่อยู่บน token feature ในดินแดนพันธมิตรนำนักสู้นั้นออกจากสนามแล้วนำกลับมาวางใหม่บน token feature อันอื่นที่อยู่ในดินแดนพันธมิตร จากนั้นนักสู้นั้นได้รับ token move ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม คืออ่านแล้วก็งง <laughs> สรุปสั้นๆก็คืออ่าไอ feature token อ่ะก็คือไอจุดสมบัตินั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมันถูกพลิกอยู่หรือว่ายังไงมันก็ยังเรียกว่าเป็น feature token เนาะเออก็คือถ้าเกิดยืนอยู่บนไอ feature token อ่ะก็แค่เอามันไปวางบน feature token อันอื่นที่อยู่ในดินแดนตัวเอง แค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็ได้รับ token move อ่ะก็ถือว่ามันเคลื่อนที่แล้วเออประมาณนั้นก็คือจบไปแล้วสำหรับของ Order เนาะสายยุดหยุดกับฝ่ายเฝ้าบ้าน <laughs> ต่อไปไปดูของ Chaos กันบ้าง ซึ่งของ Chaos ก็จะมีทัพให้เล่นอยู่ก็เกือบเกือบสิบทัพ อืม ก็จะมีอยู่อ่าสองสายเหมือนกัน ก็จะเป็น Chaos Corruptor กับ Chaos Slayer อ่ามาดู Chaos Corruptor กันก่อน Inspire ทันทีหลัง Action Step ของคู่ต่อสู้ ถ้ามีนักสู้พันธมิตรมากกว่านักสู้ศัตรูในดินแดนเป็นกลาง Inspire นักสู้พันธมิตรทุกคนในดินแดนนั้น อย่างที่เราเคยบอก ไอ้ดินแดนกลางของอ่า Edition เนี้ยพื้นที่ยืนน้อยมากก็คือตรงกลางของของ map อ่ะ <laughs> มีที่ยืนอยู่แบบ สี่ห้า จุดเอง นิดเดียวเออแล้วถ้าเกิดเรากรูกันไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะเออแต่ต้องมากกว่าศัตรูนะ ก็ถ้าไปยืนสามคนก็ inspire หมดเลย ถ้าไปยืนสี่คนก็ inspire หมดเลยเอออันนี้ inspire ง่าย แต่ว่านะพื้นที่ยืนมันก็อาจจะน้อยหน่อย ต่อไปก็เป็นความสามารถประจำทัพเนาะ Root of Chaos ทันทีหลังนักสู้พันธมิตรพลิก หรือเดลเดลก็คือพลิกพลิก token feature นักสู้ศัตรูทุกคนที่อยู่ในระยะ สอง ช่องของโทเค็นนั้น ได้รับโทเค็น Stagger อ่า ก็มันจะมีอ่าอยู่สัก deck อ่ะที่มันเป็น deck ที่มันชอบพลิกอ่ะไอ้ ปล้นที่จุดละมั้งเออจะเป็นสายสายพลิกอ่ะไอ้นี้ก็เวลาพลิกเสร็จแล้ว มันก็จะทำให้ศัตรู ที่อยู่ในระยะเนาะโดนโทเค็น Stagger ไปเออก็ ก็น่าจะเหมาะกับ deck นั้น ก็น่าจะมี deck นั้นแหละ deck เดียว <laughs> ที่ที่ดูแล้วเหมาะอ่ะต่อไปมาดูความสามารถ skill กันบ้าง Aura of Rain ใช้ใน Power Step ของคุณ เลือกนักสู้ศัตรูหนึ่งคนที่มีโทเค็น Stagger ที่อยู่ติดกับนักสู้พันธมิตร และไม่ได้มีเลือดเหลือแค่หนึ่ง สร้างหนึ่ง damage แก่นักสู้นั้น ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม คือฟังแล้วความสามารถมันยุ่งยากซับซ้อนมากเลย เพื่อที่จะ ลดเลือดหนึ่ง <laughs> แค่นั้นเอง แล้วก็ไปไอ้ลดเลือดหนึ่งให้ศัตรูที่เหลือเลือดหนึ่งไม่ได้ด้วยก็คือฆ่าศัตรูไม่ตายอ่ะ <laughs> ก็ฟังดูแล้วแบบจะใช้ยากเกินไปหรือเปล่าได้แค่นี้เอง แล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมด้วยอ่ะมันก็นะ ก็ลดเลือดหนึ่ง <laughs> โอเค Perk the Walk the Weak และนักสู้ศัตรูหนึ่งคนที่มีโทเค็น Stagger นักสู้พันธมิตรที่จะโจมตีนักสู้นั้นใน turn ถัดไป อาวุธ melee จะได้รับบวกหนึ่งเต๋าโจมตี อาวุธนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อ่ะไอ้นี่มันก็เล่นกับโทเค็น Stagger นะ ถ้าศัตรูโดนโทเค็น Stagger ไปมันก็จะทำโน่นทำนี่ได้ ส่วนอันนี้ก็ อาวุธ melee ก็จะได้บวกหนึ่งเต๋าโจมตี ก็ฟังดูงั้นๆนะไอ้พวกความสามารถพวกนี้มันดูงั้นๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันต่อ Unholy Desecration เลือกนักสู้พันธมิตรหนึ่งคนที่อยู่บนโทเค็น feature นักสู้ศัตรูที่จะโจมตีนักสู้พันธมิตรนั้นใน turn ถัดไป อาวุธ melee จะโดนลบหนึ่งเต๋าโจมตี ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อืม ก็ถ้าเกิดเราไปยึดหยุดอยู่ หรือว่าไปยืนอยู่บนโทเค็น feature นะ ก็คือเราพลิกแล้วเราก็ยืนเฝ้าอยู่อย่างเงี้ยนะ เออศัตรูที่ตีมาก็โดนลบหนึ่งเต๋าโจมตี เฉยๆไม่มีอะไร ก็ดูเฉยๆเนาะ อันนี้ ดูไม่ค่อยอะไรมาก อ่ะ มาดูต่อไป Chaos Slayer อ่า Inspire ทันทีหลังนักสู้ศัตรูถูกนักสู้พันธมิตรสังหารด้วยอาวุธ melee Inspire นักสู้พันธมิตรตามจำนวนค่าหัวของเป้าหมาย อ่า อันนี้ก็คือเราต้องไป kill ฝ่ายศัตรูนะด้วยอาวุธ melee อ่า ทัพ Chaos มันก็วิ่งไปตีประชิดอยู่แล้วแหละ แล้วก็ Inspire ได้หลายตัวด้วยตามค่าหัวของเป้าหมาย เออ อันนี้ก็ต้องไปดูค่าหัวของเป้าหมายเนาะ มีค่าหัวสองก็ Inspire ได้สองตัว ค่าหัวสามก็ Inspire ได้สามตัว อ่า ก็ใช้ได้อยู่ อ่ะ อันนี้ความสามารถประจำทัพ Swell of Power ทันทีหลัง Action Step เมื่อนักสู้ศัตรูถูกสังหารโดยนักสู้พันธมิตรด้วยอาวุธ melee ผู้โจมตีจะได้รับโทเค็นพลังงาน Chaos นักสู้นั้น หากโจมตีครั้งถัดไปอาวุธ melee จะบวกหนึ่งเต๋าโจมตี เมื่อโจมตีแล้วนำโทเค็นพลังงาน Chaos ออก อ่ะ ก็เฉยๆนะก็คือเวลาไป ฆ่าศัตรูด้วยอาวุธ melee ก็จะได้โทเค็นเพิ่มพลังมาอ่ะเวลาไปตีชาวบ้านชาวช่องเขารอบถัดไปก็จะได้บวกหนึ่งเตาโจมตีอ่ะพอตีเสร็จก็ค่าพลัง Chaos นี้มันก็หายไป ต้องโจมตี melee ด้วยนะเออถ้า Chaos ส่วนใหญ่ก็ melee แหละ ไม่ค่อยมี <laughs> อ่ะมาดูความสามารถอื่นๆกันบ้าง Reckless Rage เลือกนักสู้พันธมิตรที่มีโทเค็นชาร์จเพื่อใช้ความสามารถนี้ นักสู้นั้นจะทำการชาร์จทันที สร้างสอง damage แก่นักสู้นั้นหลังใช้ความสามารถนี้ ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม คือปกติเวลาเราชาร์จไปแล้วทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าความสามารถนี้มันจะทำให้ชาร์จต่อได้เลย เออ แต่พอชาร์จเสร็จแล้วก็เหมือนกับร่างกายรับภาระ เออ ก็เลยโดนสอง damage ไปประมาณนั้น อ่ะ ต่อไป Decapitation Threatening Strike ใช้ทันทีหลังคุณเลือกอาวุธ melee โจมตี ถ้าเป้าหมายมีเลือดเหลือหนึ่ง อาวุธนี้ได้รับผลของ Cleave และ Ensnare ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม คือมันไปตีศัตรูที่เลือดเหลือหนึ่งอ่ะ เออ มันก็คือตีโง่ๆก็ตายปะส่วนใหญ่แล้ว แต่ว่ามันยังจะแบบน่าจะเอาชัวร์เออ มันจะได้แบบ Cleave ด้วย Ensnare ด้วย คุณห้ามกันห้ามหลบนะ อะไรประมาณนั้น <laughs> เออ ลงทุนมากไปตีตัวที่เลือดเหลือหนึ่ง แต่ก็นะ เพื่อความชัวร์ โอเค ต่อ Strengthened by Slaughter ใช้ทันทีหลัง Action Step เมื่อศัตรูถูกสังหารด้วยอาวุธ melee โดย warband ของคุณ เลือกนักสู้พันธมิตรตามจำนวนค่าหัวของนักสู้ที่ถูกสังหาร นักสู้พันธมิตรเหล่านั้นได้รับ token guard ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม ก็ไปฆ่าศัตรูด้วยอาวุธ melee เนาะ ก็นักสู้ฝ่ายเราก็จะได้ token guard ตามค่าหัวของศัตรูที่ถูกสังหาร ก็เฉยๆ ไม่มีอะไร อ่ะ ก็คือจบไปแล้วสำหรับของ Chaos เนาะ ดูไปก็ อืม งั้นๆหรือเปล่า <laughs> ไอของอะไรนะ Chaos Corruptor ก็น่าจะเล่นกับ deck ที่มันเป็นเดลนะ ส่วนไอ deck Slayer ก็เน้น deck ที่มันตีตีค่าค่าเอาประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปเราจะไปดูความสามารถประจำทัพของ Death กันบ้าง ซึ่งทัพ Death อ่ะมันจะมีอยู่แค่สี่ทัพเองที่สามารถใช้ความสามารถพวกนี้ได้เนาะ อ่ะ เรามาดูกัน อันแรกก็จะเป็น Death Dark Majesty แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Death Necromancy อ่า Death Dark Majesty ก่อนนะ Inspire ถ้านักสู้ศัตรูถูกสังหารในขณะที่ความสามารถ Locus of Chalice ทำงานอยู่ Inspire นักสู้พันธมิตรตามจำนวนค่าหัวของศัตรูที่ถูกสังหารนั้น อันนี้ก็เหมือนกันคือถ้าเกิดอ่ะฆ่าศัตรูแล้วฆ่าหัวศัตรูตัวนั้นมันสองก็ได้ Inspire สองนะ ถ้าฆ่าหัวสามก็ Inspire สามตัวอ่ะแต่ว่ามันต้องฆ่าในขณะที่ความสามารถ Locus of Chalice ทำงานอยู่เนาะเออไอ้ Locus of Chalice นี่มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นความสามารถประจำทัพ Locus of Chalice ทอยเต๋าโจมตีสามลูก ถ้าทอยแล้วเกิดผลหนึ่งอย่าง ตามตาราง Locus Chalice ที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะพูดอีกที ความสามารถนั้นจะส่งผลจนจบ Battle Round ถ้าเกิดไอ้ทอยสามลูกนั้นน่ะได้ออกหน้าคลิ สามารถแทนหน้าคลิเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ นักสู้คนเดิมจะไม่สามารถรับผลจาก Locus of Chalice ได้มากกว่าหนึ่งอย่างต่อ Battle Round อ่ะก็คือมาเริ่มเปิด turn เราก็ทอยตามลูกเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊กออกอะไรแล้วก็มาดูตามตารางถึงก็ออกหน้าคลิเราก็ เลือกเป็นอะไรก็ได้นะ มาดูกัน ถ้าผลเป็นหน้าดาบไขว้สองอัน Blade of Chalice เลือกนักสู้พันธมิตร นักสู้นั้นอาวุธ melee มีผลของ Critical Reward อ่ะ ก็ง่ายๆเลย ก็ถ้าเกิดออกหน้าดาบไขว้สองอัน เราก็เลือกนักสู้ หนึ่งตัวให้อาวุธ melee มันมี cri กับ Reward ก็คือมันจะบวก damage มันหนึ่งอ่ะเออพูดง่ายๆ ต่อไปถ้าออกหน้าคอนคู่ Spirit Gate เลือกนักสู้พันธมิตร นักสู้นั้นได้รับผลของได้รับผลบวกหนึ่ง move อ่ะก็บวกหนึ่ง move ก็ง่ายๆเลย ถ้าเป็นหน้าอ่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวสองอันเนาะเลือกนักสู้ศัตรูอาวุธของนักสู้นั้นลบหนึ่งเต๋าโจมตี อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นอ่า พระจันทร์เต็มดวงสองอัน เลือกนักสู้ศัตรู นักสู้นั้นลบหนึ่ง move ก็ตามนี้ไม่ค่อยมีอะไรไอ้ไอ้ไอ้นี้คือ มันก็เป็นดวงอะนะ แล้วมันต้องแบบมาคอยอะไรนะเขาเรียก adapt เอาว่าเฮ้ยเราทอยได้ดาบคู่ว่ะเออมันจะได้ตีแรงเอ้ยเราทอยได้พระจันทร์เสี้ยวสองอันอ่ะมันลบ เต๋าโจมตีศัตรูอะไรเงี้ยคือมันต้องมานั่งแก้หน้างานอยู่อ่ะซึ่งมันก็รู้สึก แปลกๆไหมเออมันดูไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ <laughs> ยกเว้นคนอยาก ลองดวงตัวเองอะเนาะเออแล้วก็ว่ามันเฉยๆนะอ่ะมาดู Death Necromancy กันบ้าง Inspire หลังจาก leader โจมตีสำเร็จเลือกนักสู้พันธมิตรหรือ minion พันธมิตรสองตัว Inspire พวกมัน ฮะ อันนี้ก็เป็นสาย Necro แล้ว ก็ถ้าเกิดแต่ว่ามันเน้นตัว leader นะต้องให้ leader ไปตี แต่ว่ามันตีแค่ตีเสร็จตีสำเร็จไงมันไม่ต้องฆ่าได้ก็ได้แค่มันตีแบบตีโดนฮะเออ มันก็ inspire ลูกกระจอกเราได้ inspire ตัวเองก็ยังได้ครับเพราะว่ามันบอกให้เลือกนักสู้พันธมิตรหรือ minion สองตัวเออ อ่ะมาดูความสามารถประจำทัพ Raise Minion เลือก leader ให้ใช้ความสามารถนี้เลือกนักสู้พันธมิตรที่ถูกสังหารคืนชีพนักสู้นั้นและมาและวางมันไว้ในช่องเริ่มต้นในดินแดนพันธมิตรถ้านักสู้นั้นไม่ใช่ minion สร้าง damage แก่นักสู้นั้นจนเลือดเหลือหนึ่งใช้ความสามารถนี้ได้หนึ่งครั้งต่อ Battle Round มันต้องมี leader เราอยู่อ่ะคือทัพนี้ถ้า leader ตายเนี่ยคือจบเลยอ่ะทำทำแมวอะไรไม่ได้แล้วเออคือถ้าเกิดอ่ะมี ตัวอะไรของเราสักตัวถูกฆ่าแล้วก็ชุบมันเออถ้ามันเป็น minion น่ะก็ชุบมาเลือดเต็มแต่ถ้าไม่ใช่ minion น่ะชุบมาเลือดหนึ่ง เออว่ากันง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้ หนึ่งครั้งต่อ Battle Round เกมนี้เราเล่นกันเท่าไหร่อ่ะสี่ Battle Round ไหมเออก็ชุบได้สี่ที ฟังดูก็แบบไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะอ่ะมาดู skill กันบ้าง Corpse Explosion เลือก minion พันธมิตรหรือนักสู้พันธมิตรที่มีค่าเลือดสามหรือน้อยกว่าที่อยู่ติดกับนักสู้ศัตรูสร้างหนึ่ง damage แก่นักสู้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ติดกับนักสู้ที่เลือกจากนั้นสร้าง damage แก่นักสู้พันธมิตรที่เลือกจนถูกสังหารความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อ่ะ เอาง่ายๆก็คือเลือกฝ่ายเราหนึ่งตัว ที่มีค่าเลือดน้อยอ่าสามหรือน้อยกว่าที่อยู่ติดกับศัตรูใช่ไหมก็คือระเบิดตู้ม ระเบิดฝ่ายเราฝ่ายเราตายแต่ว่าไอตัวที่อยู่ติดกับฝ่ายเราตัวนั้นน่ะมันโดน damage ไปตัวละหนึ่งอืมเฉยๆ <laughs> ก็คือต้องวิ่งเข้าไปอยู่ในวงล้อมศัตรูแล้วก็ระเบิดตู้ม <laughs> ลดเลือดหนึ่ง ทุกตัวแค่หนึ่งอ่ะมันฟังดู skill มันหนองงองแงงมากเลยอ่ะ อ่ะต่อไปเนาะ Enervating Aura เลือก minion พันธมิตรหรือนักสู้พันธมิตรที่มีค่าเลือดสามหรือน้อยกว่าที่อยู่ติดกับนักสู้ศัตรูนักสู้เหล่านั้นได้รับโทเค็นสติก้าความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อันนี้ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้แต่ว่า วิ่งไปแล้วก็ไปอยู่ติดกับศัตรูใช่ไหมศัตรูที่อยู่ติดกับไอ้ตัวนั้นอ่ะก็ได้รับโทเค็นสติก้าไปเฉยๆเออแต่ว่ารอบนี้ไม่ต้องระเบิดตัวเองแล้ว <laughs> มันเป็นออร่า อ่าอันสุดท้าย The Restless Death ใช้ในช่วง Power Step ของคุณเลือก minion พันธมิตรหรือนักสู้พันธมิตรที่มีค่าเลือดสามหรือน้อยกว่าจำนวนสามตัวผลักนักสู้เหล่านั้นหนึ่งช่องความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อันนี้ก็เฉยๆเนาะก็ ผลักก็คือดันไปข้างหน้าดันไปข้างหลังหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่สามตัวอืม ก็ก็ดู เฉยๆเนาะเออเป็น เด็ก เน้นชุบเน้นตัวเยอะเออแต่ว่าความสามารถพวกนี้มันใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมไงมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ค่อยได้เห็นความสามารถประจำทัพจริงๆอ่ะเออ อ่ะไม่เป็นไรเรามาดูอันสุดท้ายกัน Destruction เนาะ ซึ่ง Destruction ก็เหมือน Death อะมีแค่สี่ทัพเท่านั้นที่สามารถ เอามาเล่นกับไอความสามารถนี้ได้เนาะ ก็จะมี Destruction Brutal กับ Destruction Cunning อ่ะมันคืออะไรบ้าง Destruction Brutal ก่อน Inspire ทันทีหลังจากนักสู้พันธมิตรโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Flank หรือ Surround Inspire นักสู้ผู้โจมตีและนักสู้พันธมิตรที่อยู่ติดกับเป้าหมายอ่ะก็ คือเราไปตีศัตรูที่อยู่ติดสถานะ flank ก็คือเราต้องไปรุมเขาก่อน เออ รุมหนึ่งตัวหรือรุมสองตัวก็ได้ แล้ว ถ้าเกิด ไปตีแล้วไอตัวที่มาช่วยรุม ก็จะได้ inspire เราที่เป็นผู้ตีก็ได้ inspire ด้วย เออ ประมาณนั้น เป็นสายรุมตี <laughs> อ่ะ มาดูความสามารถประจำทัพ Get the Board ในตอนต้น Action Step แรกของทุก Battle Round คุณสามารถผลักนักสู้พันธมิตรทุกคนได้หนึ่งช่อง โดยการผลักนั้นต้องไปหยุดอยู่ในช่องที่ติดกับ leader ของศัตรู หรือว่าอยู่ใกล้ leader ศัตรูมากกว่าเดิม เออ เอาอ่ะ อันนี้ คือทุก Battle Round เลยนะ มาถึงก็นี่เดินหน้า นี่เดินหน้า แต่ว่าต้องไปอยู่ติดกับ leader ศัตรูก็คือดันดันดันไปเล็งเป้าหมายที่ leader ศัตรูอย่างเดียวเลย ก็ ก็เข้าท่านะ เออ น่าจะสนุกอันนี้ เหมือนแบบเป็นสายออกบ้าบินดี <laughs> โอเค มาดู skill กันบ้าง F D ยากิต ฉันจะอ่านออกไหมนี่ ภาษาออก <laughs> ทันทีหลังนักสู้ศัตรูทำการชาร์จสำเร็จ เลือกนักสู้พันธมิตรที่อยู่ติดกับนักสู้ศัตรูนั้น นักสู้พันธมิตรนั้นสามารถโจมตีใส่เป้าหมายที่เป็นนักสู้ศัตรูที่ชาร์จเข้ามาได้นั้น ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม เออ อ่านแล้วก็งงฉันเขียนอะไรมาเนี่ย คือ ใน ภาษาเกมมันเขียนอย่างนี้ไง เออ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ถ้าเกิดศัตรูมันชาร์จมาใส่เราอ่ะ มันชาร์จเราใส่เราเสร็จเราก็ตีมันได้ แค่นั้นแหละ <laughs> เออ ต่อไป เออ วีโก้ ทันทีหลังเลือกนักสู้พันธมิตรที่บาดเจ็บให้โจมตี อาวุธของนักสู้นั้นบวกหนึ่งเต๋าโจมตีสำหรับการโจมตีครั้งนี้ ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อ่า ก็คือถ้าเกิดเราบาดเจ็บอยู่ก็คือเลือดลดอ่ะ เออ เลือดลด ลดหนึ่งลดสองลดเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ ก็คือตีแรงขึ้นมาเฉยๆเลย บวกหนึ่งเต๋าโจมตี เออ แต่ก็ได้ครั้งเดียว ต่อเกม มันรู้สึก ขัดใจ <laughs> ความสามารถมันจะน้อยไปไหน อ่ะ ต่อไป Mob Mentality ทันทีหลังนักสู้พันธมิตรตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีด้วยอาวุธมีลี ถ้ามีนักสู้พันธมิตรอื่นอยู่ติดกับเป้าหมาย เป้าหมายจะได้รับค่าเซฟสองโล่ต่อการโจมตีครั้งนี้ ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อ่ะ ก็คือถ้าเกิด มีศัตรูเข้ามาตีประชิดเราแล้วเรามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเราอะนะ หมายถึงเพื่อนต้องอยู่ใกล้ๆกับเราอะนะ เราจะได้ค่าเซฟ มาอีกสองโล่ เออ ก็เหมือนกับแบบ เป็นแถวหน้ากระดานแบบ เอ้ย จะมาตีเราต้องฝ่าด่านพรรคพวกฉันไปก่อนนะ อะไรประมาณนี้ เออ ก็ คือ นะ อ่านความสามารถมาเกือบหมดแล้วอ่ะ มันเนี่ยพอใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมเรารู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยแสดง ความเป็น ทัพนั้นๆออกมาได้สักเท่าไหร่อ่ะเนาะ มันจะมีแค่ inspire กับไอ้สิ่งไอ้ความสามารถประจำทัพอ่ะแค่นั้นเอง เออ อ่ะ อันสุดท้ายละ Destruction คุณนิน part อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดู Inspire ก่อน หลัง Action Step ของคุณ Inspire นักสู้พันธมิตรทุกคนที่อยู่ติดกับนักสู้ศัตรูที่บาดเจ็บ อ่า มาอีกแล้ว คือ Destruction นะแน่นอนนะ คุณต้องวิ่งไปตีศัตรู คุณต้องวิ่ง วิ่งดาน่าเข้าไป <laughs> เออ ก็ตามนั้น ซึ่งเด็กดาน่านี้มีเยอะแยะเลย ให้ลอง อ่ะ ก็คือถ้าเกิดไปอยู่ติดกับศัตรูที่บาดเจ็บเนาะ ไม่ว่าเราเป็นคนตีหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนตี ถ้าศัตรูมันเลือดลดเองหรือยังไงก็แล้วแต่ เราก็จะได้ inspire อ่า ต่อไปความสามารถประจำทัพนะ คุณนิน ในตอนต้น Action Step แรกของทุก Battle Round ถ้า leader ของคุณยังอยู่ในสนาม คุณสามารถทิ้งการ์ดอัปเกรดที่ติดอยู่ที่นักสู้พันธมิตรได้ เพื่อเลือกพลอยการ์ดจากกองทิ้งเพื่อนำขึ้นมือ คุณไม่สามารถเลือกพลอยการ์ดเดิมซ้ำได้นะ ก็คือ พอตอนขึ้น Battle Round แรก ของทุก Battle Round นะ เออ ถ้าเกิด leader เรายังอยู่ ไอเนี้ยจะเหมือนกับอีก อีก อีก ทัพหนึ่งที่ว่ามันต้องให้ leader อยู่ เออ ถ้า leader ไม่อยู่ <laughs> ก็ใช้ความสามารถไม่ได้ ก็คือทิ้งการ์ดอัปเกรดที่ติดอยู่กับนักสู้พันธมิตร ก็คือนักสู้พันธมิตรเรามันต้องติดการ์ดอัปเกรดก่อนนะ อ่ะ เราก็คือเลือกทิ้งไป แล้วเราก็เอาพลอย ก็คือเป็นการ์ด skill อะ จากกองทิ้งไปคุยคุยคุยมาเลย อยากได้อันไหนก็คุยขึ้นมา เอาขึ้นมือ เพื่อที่จะเล่นได้ อ่า แต่ว่า เวลาเล่นไปแล้ว มันขุดการ์ดพลอยอันเดิมมาเล่นซ้ำไม่ได้ แค่นั้น เออ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าบางทีแบบเป็นการ์ด skill ดีๆอ่ะ เราใช้ไปแล้วเราก็ดึงขึ้นมา เราก็เล่นซ้ำได้ เออ แต่ว่ามันต้องเสีย อ่า การ์ด equip ที่ติดอยู่ที่นักสู้พันธมิตร ไปด้วยนะ หนึ่งใบ ไอ้กรณีก็ต้องเลือกเอา บางทีอาจจะติดการ์ดอัปเกรดโง่ๆไปก็ได้นะ เพื่อที่จะว่าดึง พลอยการ์ด skill ดีๆมาใช้ อ่ะ มาดู ความสามารถ skill กันบ้าง Part of the Plan ทันทีหลังจากเลือกเป้าหมายโจมตี หากเป้าหมายมีสถานะ flank หรือ surround หากผลทอยเป็นดาบไขว้หรือค้อน นับเป็นสำเร็จสำหรับการโจมตีนี้ ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม ก็ถ้าเราไปตีเขาแล้วเขาโดนรุมอยู่อ่ะ อ่า ก็ติดทั้ง flank ทั้งหรือว่า surround ก็ได้นะ เออ แทนที่จะได้รูปพระจันทร์เสี้ยว หรือว่าเป็นไอ้พระจันทร์คู่ นับดาบไขว้และนับค้อนเป็นสำเร็จด้วย อ่า อันนี้ถือว่าดีมากๆ คือตีแบบค่อนข้างชัวร์เลยว่าคุณตีสำเร็จแน่ แต่ก็นั่นเลยนะ ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม <laughs> อ่ะ skill ต่อไป Sneaky Trap ใช้ในช่วง Power Step ของคุณจนกว่าจะจบ Battle Round ช่องที่อยู่ติดกับนักสู้พันธมิตร ถือเป็นช่อง Stagger ความสามารถนี้ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกม อ่ะ ก็เฉยๆเนาะ ก็คือเลือกนักสู้พันธมิตรตัวหนึ่งก็รอบๆ ไอตัวนั้นก็จะเป็นช่อง Stagger ถือว่าเป็นช่อง Stagger ศัตรูเข้ามาก็จะเหนื่อย เออ โดนโทเค็น Stagger ไป อ่ะ ความสามารถสุดท้ายแล้ว This is my turf mate ทันทีหลังเลือกเป้าหมายโจมตี การโจมตีด้วยอาวุธ melee ครั้งนี้ จะนับว่ามีหน้า crit มากกว่าการทอย save เพื่อให้ได้ผลของ Driven Back และ Overrun ความสามารถนี้ใช้แค่ครั้งเดียวต่อเกม อ่ะ ก็เฉยๆนะ อ่า Driven Back ก็คือตีแล้วผลักเขาได้ Overrun ก็คือตีเขาตายหรือผลักเขาไปแล้วก็ไปยึดช่องที่เขายืนอยู่ วิ่งไปแทนที่เขาอ่ะเฉยๆ ก็ทั้งหมดเท่านี้แล้วแหละสำหรับความสามารถทัพของ Alliance ทั้ง สี่ ทัพนะ ทั้ง Order Chaos Death แล้วก็ Destruction ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมี warband เก่าๆ ที่มันไม่ออกความสามารถการ์ดทัพมาให้แล้วนะ ก็สามารถเอาความสามารถเบื้องต้นพวกนี้แหละไปเล่นได้ <laughs> ของเราก็นะมีอยู่ซื้อมายังไม่ทันได้เล่นเลย โดนปลดระวางซะแล้ว แล้วก็ไอ้พวกนี้นี่ก็โดนไปอยู่ใน Legend กันไปหมดแล้ว ก็คงไม่ได้อัปเกรดอะไรแล้วแหละ เออ มีเป็นแบบโอ้โห หลายสิบอะ <laughs> หลายสิบ warband เออ ก็คงเท่านี้สำหรับวันนี้ถ้าเกิดแปลตรงไหนหรืออธิบายตรงไหนผิดพลาดยังไงก็ช่วยทักท้วงมาด้วยนะครับ จะได้แบบเออได้ความรู้ที่ว่าถูกต้องเวลาเอาไปเล่นก็จะได้เล่นกันได้ถูกต้องแล้วเดี๋ยวต่อไปอ่าจะไปดูความสามารถทัพใหม่ๆ หรือว่าจะไปดู deck ใหม่ๆ ลองแนะนำกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก่อนดี เพราะพอมาอ่านไอ้ความสามารถประจำทัพพวกนี้แล้วก็แบบเออมันดูงองแงงไปสักนิดนึงอ่ะถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวันนี้สวัสดีครับ